สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน วันนี้เราอยู่กับ Toyota Altis นะครับ ปีประมาณ สองพันสิบ นะครับ ติดตั้งจอ Android นะครับ เป็นจอ Android ขนาด เจ็ด นิ้วนะฮะ
การเรียน
อันนี้เป็นจอ Android
การเปิด
แบบ Universal นะฮะ เป็นสี่เหลี่ยมธรรมดาราคาประหยัดนะครับ ติดตั้งพร้อมกับกล้องบันทึกหน้าระบบ Android นะครับ นี่ฮะ สวยๆ ตัวเล็กๆ แบบนี้ฮะ พร้อมกับกล้องถอยนะครับ ซึ่งเป็นระบบ Android เช่นกันนะครับ เข้าเกียร์ถอยนะครับ ภาพแสดงผล นี่ครับ สวยงามแบบนี้เลย เป็นแรมสอง รอม สามสิบสอง เวอร์ชันสิบ นะครับ ฝากช่องแต่งรถ YouTube นะครับ YouTube Studio นะฮะ ชื่อช่องแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ เอาไว้ด้วยนะฮะ มีงานอัปเดตใหม่ทุกวัน พี่น้องท่านใดสนใจเข้าไปดูงานก็กด Subscribe ไว้นะครับ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในทุกๆคลิปนะครับสำหรับพี่น้องทุกท่านนะฮะ ตัวนี้เป็นแรมสอง รอม สิบหก นะฮะ หน้าจอ เจ็ด นิ้วนะฮะ ก็สวยๆจาก เอ็ม แม็กซ์ ครับ ดับไฟหน้าจอได้ด้วยนะฮะ ตัวนี้เล่นได้หลากหลายนะฮะ มี Play Store ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ เพียงปล่อยสัญญาณ Hotspot ก็เล่นได้เลย มี Equalizer ด้วยนะฮะ โอ้โห ครบครันกันเลยทีเดียวนะฮะ สำหรับพี่น้องท่านใดสนใจสอบถามเพิ่มเติมในช่องทางนะครับ YouTube Studio และ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะฮะ ใครสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ การเรียกดูกล้องหน้าก็ไม่ยากนะครับ เนี่ยฮะ เรียกดูผ่านแอปพลิเคชันตัวนี้เลยนะครับ เนี่ยฮะ เราจะเห็นว่าด้านหน้ามีการบันทึกอยู่นะครับ เนี่ยเราจะเห็นคนจริงๆอยู่ตรงนี้นะครับ สังเกตไฟกระพริบตรงนี้นะฮะ มีการบันทึกนะครับ พอเราเข้าเกียร์ถอยภาพจะถูกตัดออกมาเป็นกล้องถอยมีเส้นกะระยะพร้อมเลยนะครับ โอเค ฝากไว้ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ